ร้านน้องตูนนะคะ มาบริการจนถึงที่ตรงนี้เลย นี่ค่ะมะเขือ เดี๋ยวจะต้องนำกลับบ้านไปด้วย เงาะนะคะ อันนี้ด้วย ค่ะ โอ้ อร่อยอร่อยปลาร้าน้ำพริกปลาร้า เนี่ยก็มีขนมด้วย ขนมขนม ขนมหวานบ้านยายจิ๋ม น่าทานค่ะ เยอะเลย อันนี้อะไรลูกช่องเหรอคะ ทับทิม อ๋อ น่าทานทั้งนั้นเลย ตูนอยู่ไกลจากตรงนี้ไหม
ไม่ไกล สามสิบเจ็ดนาที
สามสิบเจ็ดนาที อ๋อค่ะ ก็สะดวกเนาะ เราต้องขอบคุณเลยเดี๋ยวพี่เอา มะเขือกับน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวซื้อไว้เลยค่ะเดี๋ยวหมด
ภิกขุสังโฆ
ไอเดียดีมากเลยเอากระทะนี้มาผัด เพราะว่าควันมันไม่เยอะ
เดิน สาธุ
อะไรเงี้ย แต่ว่าเรามาใส่ลูกชิ้นทางนี้ค่ะ ที่เป็นอบก็เฮาจ้ะ อีกคนอันแบบแบบ
ยะถาปริวหาปุเรตุสังฆปา
บอกเออ
จันโทปนารโสยะถามณิโชติระภิวาทนาสี
ดม เดี๋ยวต้องไปให้เดือนว่าเขาเอามาให้
ญาติโยมถวายอาหารจับโต๊ะหมดเลยหนึ่งสองสามสาธุ สาธุสาธุ จัดเต็มจัดหนัก
ข้าวผัดอันนี้ให้เล็กหน่อยเกิน เอาอันเดียวไปให้มันกินน้ำกันก็ได้บอก ไม่มันมันใส่ได้หลายอย่างไง
อาหารโรงทานเยอะมาก อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย สาธุค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพ โรงทานนะคะ